กลับมาที่ก้าวไกลกันต่อเพราะเมื่อวานนี้มันเป็นอีเวนต์ใหญ่ของเขาเราก็ต่อสายนะครับโฆษกคนใหม่ถอดด้ามโฆษกหน้าหล่อที่เมื่อวานนี้ลุกขึ้นพูดบนเวทีนะครับแล้วก็พูดเยอะเลยเกี่ยวกับเรื่องของมายาคติที่ก้าวไกลจะลบล้างไปให้ได้
ใช่ค่ะ เราคุยกับโฆษกป้ายแดงกันนะคะ คุณไอติมผลิตวัชรสินธุตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณไอติมคะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ การปรับโครงสร้างของพรรคก้าวไกลนะคะ อย่างหัวหน้าพรรคคนใหม่ก็บอกว่าเป็นการปรับทัพชั่วคราวนะคะ ขอถามเป็นภาพใหญ่ก่อนว่าการปรับโครงสร้างครั้งนี้จริงๆเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของพรรคก้าวไกลคืออะไรคะ
ครับก็ยืนยันตามที่เราได้แถลงไว้นะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่าเป็นการปรับทัพชั่วคราวนะเหตุผลก็มาจากข้อจำกัดทางกฎหมายนะครับที่ระบุไว้นะครับว่าถ้าพรรคก้าวไกลจะ มีสมาชิกเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยรัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้ว่าจะต้องเป็นคนที่เป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็สามารถปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสสได้นะครับแล้วก็ในเมื่อปัจจุบันคุณพิธา ยังไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ในสสได้เพราะว่ามีคำสั่งปฏิบัติหน้าที่อยู่เนี่ยคุณพิธาก็เลยได้ตัดสินใจลาออกจากพรรคเพื่อเปิดทางให้มีสมาชิกจากก้าวไกลที่เป็นสสเนี่ยสามารถขึ้นมาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคชั่วคราวนะครับแล้วก็ดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านเพื่อนำทิศทางการอภิปรายและการทำงานของฝ่ายค้านในสภานะครับคือต้องบอกว่าหลักคิดมันมาจากการที่ก้าวไกลมองว่าในเมื่อณเวลานี้มันก็เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าพรรคก้าวไกลอยู่ในสถานะฝ่ายค้านเนี่ยเราก็มองว่าบทบาทของผู้นำฝ่ายค้านก็มีความสำคัญต่อระบบรัฐสภานะครับถ้าในเชิงบทบาทเป็นทางการในเชิงข้อกฎหมายเนี่ยก็เห็นว่าผู้นำฝ่ายค้านก็จะมีส่วนในการสรรหานะครับกรรมการองค์กรอิสระนะครับเจตนาก็เพื่อจะให้มันมีการถ่วงดุลอำนาจกันและกันนะครับแต่ว่าในบทบาทเชิงการเมืองเนี่ยที่อาจจะไม่ได้เขียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับเราก็มองว่าบทบาทผู้นำฝ่ายค้านก็มีความสำคัญเช่นกันเพราะมันเป็นเสมือนกับหัวเรือในการคุมทิศทางการทำงานและก็การอภิปรายของฝ่ายค้านในสภาเพื่อตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลและก็ผลักดันวาระการเปลี่ยนแปลงที่เรามองว่ารัฐบาลอาจจะยังไม่ ได้ดำเนินการนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
อันนี้ก็เป็นหลักคิดของเราครับแล้วก็เป็นการปรับทัพชั่วคราวและผมคิดว่ามันมี2อย่างที่น่าจะเห็นเป็นนัยสำคัญ อย่างที่หนึ่งเนี่ยก็คือการขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคของคุณชัยธวัชนะครับแล้วก็ การปรับนะครับคุณอภิชาตินะครับมาเป็นเลขาธิการพรรคนะครับซึ่งทั้งสอง
ค่ะ
ตำแหน่งที่ถูกปรับตรงนี้เนี่ยความจริงเป็นการปรับภายใน บุคคลที่ดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการบริหารพรรคอยู่แล้วนะครับก็เป็นการปรับ
ครับ
บทบาทปรับตำแหน่งแห่งที่ระหว่างแต่ละคนในกรรมการบริหารพรรคนะครับ กรรมการบริหารพรรคที่เหลือก็ยังคงเป็นคนเดิมเป็นหลักนะครับก็จะมีเข้ามาใหม่คนหนึ่งที่มาแทนที่ของคุณปฏิพัฒน์ที่ได้ลาออกไปก่อนหน้านั้นนะครับส่วนนัยสำคัญที่2ก็คือเรามีการแต่งตั้ง คณะที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคนะครับซึ่งประกอบด้วย3คนก็นำทีมโดยคุณพิธาที่เป็นประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคแล้วก็มีอาจารย์วีรยุทธ์แล้วก็อาจารย์เดชรัตน์นะครับซึ่งทั้งสองคนนั้นก็อยู่ในทีมเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกลนะครับ3คนนี้ก็จะมาเป็นคณะที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคที่มานำทัพในการทำงานนอกสภานะครับในการ พยายามจะเชื่อมกับภาคประชาชนและภาควิชาการในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงนอกสภาครับ
ครับแน่นอนแต่มันก็คงจะหลีกเลี่ยงคำถามไม่ได้ว่าณตอนนี้สง่างามคุณต๋อมชัยธวัชจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำฝ่ายค้านแต่ถ้าวันหนึ่งสมมติว่าต้นปีหน้าความชัดเจนของคุณพิธาเกิดขึ้นคุณพิธาสามารถกลับเข้าสู่สภาได้ณวันนั้นจะต้องมีการปรับทัพใหม่อีกไหมเพื่อให้ผู้นำฝ่ายค้านกลับมาเป็นคุณพิธาอีกครั้งครับ
ครับก็อย่างที่คุณชัยธวัชหัวหน้าพรรคคนใหม่ได้แถลงไว้ตั้งแต่วันเสาร์นะครับเรา
ค่ะ
ครับ
ก็ได้ให้เขาก็ให้ความชัดเจนนะครับว่าในวันที่คุณพิธาสามารถกลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้เนี่ย ทางคุณชัยธวัชก็ยินดีนะครับที่จะ ปรับลดบทบาทนะครับแล้วก็เปิดทางให้คุณพิธาสามารถกลับมาทำหน้าที่หัวหน้าพรรคและก็ผู้นำฝ่ายค้านในสภาได้อีกครั้งหนึ่งก็ยืนยันว่านี่เป็นการปรับทัพชั่วคราว
ค่ะเท่ากับว่าตอนนี้พรรคก้าวไกลก็เดินหน้าในการที่จะเป็นผู้นำฝ่ายค้านอย่างเต็มตัวใช่ไหมคะแต่ทีนี้แนวทางของหมออ๋องปฏิพัฒน์ล่ะคะหลังจากนี้แนวทางจะต้องยังไงเพราะว่าเดี๋ยวหมออ๋องเห็นว่าจะกลับมาวันนี้ด้วยจากสิงคโปร์
ครับ
ครับก็เราเข้าใจดีนะครับว่าใน ข้อกฎหมายที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ย ในเมื่อพรรคก้าวไกลตัดสินใจว่าต้องการจะดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านเนี่ย
ค่ะ
ก้าวไกลก็ไม่สามารถมีสมาชิกที่ไปดำรงตำแหน่งรองประธานสภาได้นะครับอันนี้เป็น กฎหมายที่เราตระหนักอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็น ขั้นตอนถัดไปก็เป็นหน้าที่นะครับของกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นะครับที่จะรีบหารือ กับคุณปฏิพัฒน์นะครับว่าขั้นตอนถัดไปนั้นหรือการตัดสินใจจะเป็นเช่นไรนะครับแล้วก็คาดว่าหลังจากมีการหารือกันก็น่าจะได้ข้อสรุปภายในสัปดาห์นี้ครับ
แนวโน้มเป็นยังไงคะกระแสข่าวเยอะเหลือเกินว่าหมออ๋องอาจจะไปอยู่กับพรรคเป็นธรรมก็ได้ อาจจะเป็นการขับออกก็ได้แนวโน้มน่าจะเป็นยังไงคะคุณไอติมคะ
เดี๋ยว ครับ ครับก็ยังคงต้องรอการหารือก่อนนะครับผมคิดว่าทุกอย่างที่ออกไปก่อนหน้านี้ก็เป็นกระแสข่าวก็มีการวิเคราะห์กันไปหลายทางนะครับแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวรอการหารือนะครับและแน่นอนก็มีกระบวนการในการรับฟังความเห็นจากทั้งผู้แทนราษฎรจากก้าวไกลเองจากทั้งการรับฟังความเห็นจากประชาชนด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ทั้งหมดก็จะถูกใช้ในการประกอบการพูดคุยการหารือและก็การตัดสินใจครับแต่เดี๋ยวพอได้ข้อสรุปภายในสัปดาห์นี้ก็จะมีการแจ้งแถลงอย่างเป็นทางการให้ทุกคนทราบอีกทีนึงว่าข้อสรุปเป็นอย่างไรครับ
ครับ
คือชัดเจนสัปดาห์นี้ใช่ไหมคะ
ครับคาดว่าจะได้ข้อสรุปสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็ความจริงต้องบอกว่าถ้าเราถอยมาสักก้าวหนึ่งแล้วมองในภาพรวมเนี่ยเราต้องยืนยันหลักการด้วยว่าไม่ว่าประธานสภาหรือว่ารองประธานสภา จะมาจากพรรคไหนเนี่ยท้ายสุดแล้วทุกคนก็ถูกคาดหวังให้ต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นกลางทุกพรรคการเมืองนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่านี่ก็เป็นหลักการที่เรายึดมั่นเช่นกันนะครับแต่ว่าถึงอย่างไรก็ต้องรีบหารือและหาข้อสรุปครับว่าจะเดินหน้าต่ออย่างไร
ครับ ครับก็ทราบว่าคุณไอติม <coughs> เช้านี้เหลือเวลาน้อยอยากพูดเรื่องไหนก่อนระหว่างเรื่องทลายมายาคติกับแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะว่าเราอยากได้ทั้งสองเรื่องนี้เลย
อยากได้เรื่องนิรโทษกรรมด้วยค่ะ
ฮะ
ครับ
ครับ
ก็ แล้วแต่คุณพิธีกรเลยครับเอาเรื่องบทบาทของฝ่ายค้านก่อนก็ได้นะครับก็อย่างที่
ได้ครับ
ทางคุณพิธาและคุณชัยธวัชได้ประกาศไว้ใน งานเมื่อวานนะครับว่าพรรคก้าวไกลเราก็เดินหน้าสู่การเป็นฝ่ายค้านที่ไม่ได้จะจ้องล้มรัฐบาลแต่ว่าต้องการเป็นฝ่ายค้านที่เตรียมพร้อมจะเป็นรัฐบาลที่ดีที่สุดในครั้งถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นบทบาทของฝ่ายค้านเชิงสร้างสรรค์ที่เราตั้งใจจะยึดถือเป็นแนวทางนะครับแน่นอนการทำงานก็มีหลายส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งเนี่ยก็คือการพยายามจะผลักดันวาระการเปลี่ยนแปลงในสภาไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอชุดกฎหมายเราเชื่อว่าจะทำให้โครงสร้างการเมืองเศรษฐกิจสังคมนั้นก้าวหน้าขึ้นนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นบทบาทในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงผ่านกลไกของกรรมาธิการนะครับซึ่งก็จะมีหลายคณะที่มีความสำคัญแล้วก็พรรคก้าวไกลอาจจะได้มีโอกาสไปเป็นประธานนะครับอย่างเช่นกรรมาธิการติดตามงบประมาณกรรมาธิการเรื่องของการพัฒนาการเมืองเป็นต้นนะครับ
ค่ะ
บทบาทที่2เนี่ยก็คงเป็นการทำงานเชิงนโยบายเชิงวิชาการซึ่งอาจจะครอบคลุมทั้งงานในสภาและนอกสภานะครับเราก็มีการตั้งทีมเชิงประเด็นแบ่งสสออกเป็น15ทีมเชิงประเด็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาเรื่องสาธารณสุขเรื่องเศรษฐกิจนะครับสสแต่ละคนก็ถูกคาดหวังให้เป็นตัวแทนหลักในการขับเคลื่อนประเด็นดังกล่าวเชื่อมกับเครือข่ายจากข้างนอกสภานะครับที่จะมาช่วย ทั้งคิดค้น นโยบายนะครับรวมไปถึงการ ติดตามนโยบายของรัฐบาลและหากมีตรงไหนที่เราคิดว่าเรามีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมก็ จะ ดำเนินการในการสื่อสารข้อเสนอตรงนั้นอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้รัฐบาลรับไปพิจารณานะครับ
ค่ะส่วน
ส่วนที่3ก็คงเป็นการสร้างพรรคนะครับการขยายฐานสมาชิกนะครับให้เราเป็นพรรคของมวลชนเป็นพรรคของสมาชิกอย่างแท้จริงนะครับปัจจุบันเรามีสมาชิกอยู่ทั้งหมด 70,000 คนทั่วประเทศก็ตั้งใจจะขยายให้ถึง 100,000 คนในเร็วๆนี้นะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายครับคือพรรคก้าวไกลก็ได้ประกาศไว้ว่าเราจะดำเนินการในการส่งผู้สมัครลงรับสมัครท้องถิ่นนะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นอีกเวทีหนึ่งที่หากเราได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องในแต่ละพื้นที่ก็จะเปิดโอกาสให้พรรคก้าวไกลได้มีโอกาสพิสูจน์การทำงานในฐานะฝ่ายบริหารครับ
ค่ะงั้นขอสั้นๆเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะที่ทางคุณอ้วนภูมิธรรมก็บอกว่าเดี๋ยวจะตั้งกรรมการศึกษาขึ้นมา30อรหันต์ก็จะมีรัฐบาลด้วยมีฝ่ายค้านด้วยถ้าเขามาจีบมาทาบทามในส่วนของพรรคก้าวไกลจะเข้ามาร่วมในคณะกรรมการชุดนี้ด้วยไหมคะ
ครับอันนี้ก็คงต้องหารือกับพรรคแต่สิ่งที่ผมพูดได้2ประเด็นนะครับประเด็นที่1เนี่ยคือพรรคก้าวไกลยืนยันว่าเราไม่คิดว่าคณะกรรมการศึกษาชุดนี้มีความจำเป็นนะครับเพราะว่าไม่ใช่เพราะว่าเราไม่คำนึงถึงการศึกษาประเด็นอย่างรอบคอบแต่เพราะว่าความจริงเนี่ยมันมีการศึกษาประเด็นนี้เนี่ยมาอย่างต่อเนื่องหลายปีด้วยกระบวนการที่ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมนะครับถ้าจำกันได้ตั้งแต่ปี 62เนี่ยก็มีการตั้งคณะกรรมาธิการมาในสภาผู้แทนราษฎรที่ประกอบไปด้วยตัวแทนจากทุกพรรคการเมืองเพื่อมาร่วมกันศึกษาปัญหาของรัฐธรรมนูญก็ได้ข้อสรุปกันออกมาว่าจำเป็นต้องมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสรนะครับพอยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับสสรเข้าไปในสภาก็เคยมีการโหวตในวาระที่1และวาระที่2ไปแล้วยืนยันหลักการว่า ต้องมีสสรมาจัดทำฉบับใหม่โดยสสรจะมาจากการเลือกตั้งนะครับเพียงแต่ว่ามันไปสะดุดในวาระที่3เพราะว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่บางส่วนตีความว่าจะต้องมีการจัดทำประชามติก่อนจะเสนอร่างแก้ไขเข้าสู่วาระหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นข้อสรุปเพิ่มเติมขึ้นมาหลังจากนั้นว่าดังนั้นก็อาจจะต้องมีการจัดประชามติก่อนก็เลยมีการเสนอญัตติให้มีการจัดประชามติดังกล่าวเนี่ยเข้าไปในสภาปี 65 ซึ่งก็ได้รับคะแนนเสียงเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรในเดือนพฤศจิกายนปี 65 เนี่ยอย่างเป็นเอกฉันท์จากทุกพรรคการเมืองนะครับดังนั้นเนี่ยข้อสังเกตที่1ที่ผมอยากจะทิ้งไว้ก็คือว่า ประเด็นทั้งหมดเนี่ยมาได้ถูกศึกษาแล้วก็ มีการกระบวนการพูดคุยจากทุกฝั่งทางการเมืองมาอย่างต่อเนื่องเราก็เลยไม่ได้มองเห็นถึงความจำเป็นที่ต้องมีคณะกรรมการศึกษาชุดนี้เพิ่มเติมขึ้นมาแต่ถ้าไปดูในรายชื่อที่หลุดออกมาเบื้องต้นนะครับว่ามีการทาบทามเนี่ยก็เป็นคนที่อยู่ในกระบวนการศึกษาตั้งแต่ปี 62 มาถึง 66 มาโดยตลอดนะครับอันนี้คือประเด็นที่1ส่วนประเด็นที่2เนี่ยผมคิดว่าก่อนจะตัดสินใจอะไรเนี่ยเราต้องได้รับความชัดเจนก่อนว่าขอบเขตของคณะกรรมการศึกษานี้คืออะไรนะครับเพราะว่าสิ่งที่เรากังวลก็คือว่าคณะกรรมการศึกษาชุดนี้เนี่ยจะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการย้อนหลักการที่เคยยืนยันไว้แล้วนั่นก็คือหลักการของการมีสสรมาร่างฉบับใหม่แล้วก็หลักการของการที่สสรมาจากการเลือกตั้งนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าต้องชัดเจนก่อนว่าตกลงอะไรคือกรอบการทำงานของคณะกรรมการศึกษาชุดนี้ตกลงจะยังยึดหลักการเหล่านี้เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าไปพูดคุยกันในเชิงรายละเอียดการดำเนินการหรือว่าคณะกรรมการศึกษานี้จะมีอำนาจมีขอบเขตในการย้อนหลักการที่เคยได้รับการยืนยันไปแล้ว
ครับดูแล้วยังไงก็คงต้องมีแน่ๆคิดว่าควรให้ระยะเวลาคณะทำงานชุดนี้นานแค่ไหนและกรอบการทำรัฐธรรมนูญชุดฉบับใหม่เนี่ยคุณไอติมมองว่าสุดท้ายแล้วควรไม่เกินกี่ปีครับ
คือต้องบอกว่ากระบวนการในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยมันอาจจะต้องอาศัยการที่ประชาชนเข้าคูหาทั้งหมด4ครั้งนะครับคือประชามติครั้งที่1ต่อด้วยประชามติครั้งที่2ต่อด้วยการเลือกตั้งสสรแล้วก็ประชามติครั้งสุดท้ายเพื่อรับรองร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จากที่ก้าวไกลเคยคำนวณนะครับโรดแมพที่เรามองไว้เนี่ยสมมติจะดำเนินการอย่างเร็วที่สุดเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลา2ปีขึ้นไปนะครับกว่าจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วก็กฎหมายลูกบังคับใช้อันนี้คืออย่างเร็วนะครับแต่ความเป็นจริงอาจจะ
ครับ
นานไปถึง3ปีก็มีความเป็นไปได้นะครับ
ก็คือ 2-3 ปี
แต่สิ่งที่เราคิดว่ามีความสำคัญคือต้องเริ่มนับหนึ่งให้เร็วที่สุด
ครับ
นะครับซึ่งเรามองว่าการนับหนึ่งเนี่ยก็คือการจัดประชามติเพื่อถามพี่น้องประชาชนทั่วประเทศว่าเห็นด้วยหรือไม่ให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสรที่มาจากการเลือกตั้งนะครับความจริงแล้วเนี่ยเราเคยเสนอตั้งแต่สภาชุดที่แล้วว่าควรจะนับหนึ่งโดยการจัดประชามติลักษณะนี้เนี่ยพร้อมกับวันเลือกตั้งไปเลยวันที่ 14 พฤษภาคมแต่ณเวลานั้นรัฐบาลก่อนหน้านี้แล้วก็สมาชิกวุฒิสภาไม่ได้เห็นชอบนะครับแต่พอมาถึง
ครับ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยความจริงครม.มีอำนาจนะครับในการเสนอให้จัดประชามติลักษณะนี้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องผ่านความเห็นชอบของ สมาชิกวุฒิสภานะครับ
ค่ะขอทวนอีกทีเมื่อกี้นี้คือว่าในมุมของคุณไอติมคือทำประชามติครั้งที่1ตั้งสสร
เราเคยได้ยินว่าจะมีการ
แล้วก็ทำประชามติครั้งที่2ถูกไหมคะ
คือไม่ใช่ครับมันต้องทำประชามติ2ครั้งก่อนจะมีสสร
2 ครั้ง
ต้องทำครั้งที่1เพื่อถามประชาชนว่าเห็น
อ๋อ
จะทำไหม
ชอบหรือไม่กับหลักการการจัดทำรัฐธรรมนูญนะครับถ้าเห็นชอบแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อไปแก้ไขรัฐธรรมนูญ60เพื่อเปิดทางให้มีสสรได้
อืม ค่ะ
พอแก้ไขเสร็จแล้วผ่าน3วาระแล้วเนี่ย
อืม
มาตรา256ของรัฐธรรมนูญ60ดันไปกำหนดว่าจะต้องทำประชามติอีกรอบหนึ่งเพื่อรับรองร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญดังกล่าวนะครับอันนี้ก็เป็นที่มาของรัฐธรรมนูญโทษทีครับเป็นที่มาของประชามติครั้งที่2นะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็ พอผ่านครั้งที่2เสร็จก็นำไปสู่การเลือกตั้งสสรเพื่อไปร่างฉบับใหม่แต่พอร่างฉบับใหม่เสร็จแล้วโดยสสรก็มีการทำประชามติอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อรับรองมาใหม่ครับ
สสร ครั้งที่ 3 อ่ะได้ค่ะประมาณนี้นะคะเข้าใจว่าหมดเวลาแล้วพอดีเลยขอบคุณมากนะคะคุณไอติมคะแล้วก็ยินดีกับตำแหน่งใหม่ด้วยโฆษก
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
พรรคก้าวไกลสวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็มีการเปลี่ยนผ่านนะคะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้โฆษกพรรคก้าวไกลก็คือคุณรังสิมันต์โรมตอนนี้ก็เป็นคุณไอติมแล้วแต่จริงๆเราก็สัมภาษณ์หลายรอบแล้วล่ะ
ฮะ ครับ ดูแล้วไม่น่าจะตื่นเต้นไม่น่าจะเป็นปัญหาเรื่องของความรู้ความสามารถและความคล่องตัวของคุณไอติมพริษฐ์เนี่ยน่าจะเป็นที่ยอมรับกันในวงกว้างแม้ว่าจะอายุยังน้อยก็ตามแต่แล้วก็ได้คุณเพชรกรุณพลมาเป็นรองโฆษกมาช่วยกันอีกก็น่าจะเป็นทีมที่ลงตัวทีเดียวสำหรับก้าวไกลในยุคใหม่
ค่ะ เป็นทีม ใช
แต่เมื่อสักครู่นี้ไม่มีเวลาพอที่จะถามว่าอยากท
่ เวลาน้อยมากจริงๆอะ
ลายมายาคติข้อไหนมากที่สุดเพราะว่าเมื่อวานนี้ตอนขึ้นเวทีเนี่ยบอกแล้วว่าจะทำให้สภาไม่ใช่แค่โรงละครเหมือนที่คนคิดต่อไปจะต้องเป็น Parliament ที่ strong active โปร่งใสแล้วก็ global นี่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้แต่ว่าอย่าลืมว่าเป็นฝ่ายค้านนะแม้ว่าจะมี151เสียงก็ตามอ่ะยังไงก็ตามแต่ใครที่เป็นกองเชียร์ก้าวไกลก็คงจะต้องเชียร์ต่อไป
ค่ะแต่ก็ทวนอีกทีนะในมุมของคุณไอติมก็คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเท่ากับว่าประชาชนจะมีสิทธิแสดงความเห็นเนี่ย4ครั้งอันนี้มุมของฝ่ายค้านนะ4 ครั้งประชามติ2ครั้งสสร1ครั้งแล้วก็ประชามติครั้งที่ 3 ด้วยนะคะแล้วก็โครงสร้างของพรรคก้าวไกลนอกจากเปลี่ยนทีมโฆษกเปลี่ยนทีมหัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรคอย่างที่บอกเขาก็ตั้งคณะกรรมการโนเป็นคณะที่ปรึกษาขึ้นมาชุดหนึ่งคนที่เป็นประธานก็คือคุณพิธาก็เห็นว่าจะเดินนานนอกสภาเยอะทั้ง
ครับ เพื่อรองรับ ครับ
ในแล้วก็ต่างประเทศซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไปเจอทูตจีนทูตอเมริกาประจำประเทศไทยด้วยจนคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะเป็นนายกเงาหรือเปล่า
ฮะ Shadow Prime Minister หรือเปล่าไหนๆพูดถึงคุณพิธาเมื่อวานนี้ก็ขึ้นเวทีอ้อนแฟนๆอ้อนด้อมส้มนะครับว่าใครที่รักพิธาขอให้รักชัยธวัชอย่างนั้นอันไหนๆก็ไหนๆดูบรรยากาศนิดนึงครับกลับไปที่บรรยากาศที่สนามกีฬาอาคารเวท1ศูนย์เยาวชนกรุงเทพไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับคือคุณพิธาเนี่ยขึ้นปิดท้ายตอนนี้เจ้าตัวขยับจากหัวหน้าพรรคไปเป็นประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคนะครับไปอยู่เรียกว่าข้างนอกแล้วแต่ก็ยังคงมีบทบาทแน่นอนขึ้นบรรยายในหัวข้อยุทธศาสตร์ก้าวไกลก่อนถึงวันเข้าทำเนียบนะครับแล้วก็พูดหลายเรื่องบอกเลยว่าสิ่งที่เราทำร่วมกันมา3ปี185วันเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยเกือบ4ปีเนี่ยมันคือการจุดไฟกลางสายลมซึ่งยากแต่เราก็ทำสำเร็จแล้วเพราะฉะนั้นอย่าให้มันดับนะครับเมื่อไหร่ที่ต้องกลับมาจุดก็ต้องติดทันทีจุดไฟเหมือนเดิมแน่นอนแล้วก็บอกว่าพรรคก้าวไกลไม่ใช่ของเรื่องตัวบุคคลนะพวกเราคือผู้คนคือการเดินทางร่วมกัน แม้ว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งไม่อยู่ต้องลาออกโดนตัดสิทธิ์ย้ายพรรคยุบพรรคแต่แกนกลางแกนหลักจะยังอยู่นั่นก็คืออำนาจสูงสุดของประชาชนเพราะเราคือสายธารแห่งความหวังเราคือสายธารของความเป็นไปได้สายน้ำไม่ว่าจะอยู่ในภาชนะใด Product แบบไหนเราก็จะสามารถปรับตัวได้เป็นน้ำแข็งก็ได้เป็นไอน้ำก็ได้ตราบเท่าที่อุดมการณ์เรายังเหมือนเดิมแล้วคุณพิธาก็พูดประโยคเด็ดครับว่าท่านรักพิธาอย่างไรต้องรักชัยธวัชอย่างนั้นอย่างที่ผมบอกกับพี่น้องไว้ว่าพรรคก้าวไกลของเราคือผู้คนและการเดินทางมันคือสายธาร
ขอเสียงต้อนรับประธานที่ปรึกษาทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ถึงแม้ผู้นำชุดใหม่ จะเป็นผู้นำชั่วคราวเขาไม่ใช่ชุดผู้นำขัดตาทัพแต่อย่างใดครับพี่น้อง เพราะชุดผู้นำชุดนี้คือตัวจริงเสียงจริงของฝ่ายประชาธิปไตย ท่านรักพิธายังไงท่านต้องรักชัยธวัชอย่างนั้นพรรคก้าวไกลของเราคือผู้คนและการเดินทางมันคือแหล่งน้ำที่เราร้อยรัดกันด้วยอุดมการณ์ฝนตกต้องตกลงดิน แต่เมื่อไร ที่สายน้ำถูกบีบบังคับสายน้ำนั้นก็พร้อมที่จะพังทลายทุกประการเหมือนการเลือกตั้งที่ผ่านมา 14 พฤษภาคมผมขออนุมานว่าท่านเข้าใจ
นะฮะแล้วเมื่อวานนี้คุณพิธาก็บอกว่าความฝันที่ไม่มีเป้าหมายก็เป็นแค่ความฝันใช่หรือไม่แต่เป้าหมายของเราก็คือการทำงานการเมืองที่แม้จะเป็นฝ่ายค้านก็จะเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกแล้วก็บอกว่าตอนเจอนักข่าวต่างประเทศมาถามผมว่าก้าวไกลจะเอายังไงต่อชนะแล้วไม่ได้บริหารคุณพิธาก็บอกผมบอกเขากลับไปว่าเลือกตั้งครั้งที่แล้วได้มา151จาก50เดี๋ยวเลือกตั้งครั้งต่อไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็รู้แล้วว่าจาก150จะกลายเป็นเท่าไหร่ยังไงก้าวไกลก็จะกลับมาแน่และใหญ่กว่าเดิม
ใช่ค่ะ แล้วก็บรรยากาศเมื่อวานนี้มีมินิคอนเสิร์ตนะคะ เป็นวงสามัญชนมา แต่ว่าตอนที่มีมินิคอนเสิร์ตเขาก็จะเปิดภาพนะฉายภาพเป็นการชุมนุมครั้งต่างๆ แล้วก็สิ่งของสัญลักษณ์ที่เราเห็นบ่อยๆอะรั้วลวดหนามเจ้าหน้าที่คอฟอการยิงแก๊สน้ำตา อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและคุณพิธาก็ร่วมร้องเพลงด้วยนะคะ